Draft TOTY week ที่ สาม กับ draft Flashback เนี่ยสุ่มมาไหนดีนะ หลายๆคนอาจจะลังเลอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ตามความคิดเห็นของผมแล้วกันว่าผมคิดว่า draft ไหนคุ้มกว่ากันนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมที่มีเข้ามาในวันนี้ด้วยนะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ในจุดต่างๆของเกมนะครับผมใครอยากรู้รายละเอียดหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ ถ้าใครอยากจะได้กองกลางกับกองหลังดีๆนะครับ ผมแนะนำให้สุ่มอันนี้เลย draft TY นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีกุลิตเห็นไหม CM โนหนึ่งอยู่แล้วนะกุลิตพลังงาน ห้า ดาว ถ้า skill สี่ ดาวนะครับ แล้วดู stat ดิ ร้อยสี่สิบ บวกนะวิ่งอะนะ อย่างเวอร์นะกุลิตมันก็เวอร์ทุกร่างอยู่แล้วเนาะคือตึงๆแน่นอนนะกุลิตถ้าใครอยากได้ CM โนหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้อง draft นี้แหละ อ่ะ ยังมี CDM ด้วยนะนี่เนี่ยเอสเซียนี้ก็เล่นได้นะครับ CDM ร้อยสิบหกเนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกัน work rate สูงๆเนี่ย อันนี้ก็เก่ง แถมยังมี CB ด้วยอ่ะ มีฟันได้เห็นไหมร้อยสิบเจ็ดวิ่งร้อยยี่แปดนะ แล้วก็ดู stat เกมรับดิ เออ อันนี้ก็โหดอยู่แล้วน้องฟันไดซาลิบาอีกคนนึงอ่ะ นี่ก็ลุ้นได้เอาไปเล่นได้อยู่แล้วซาลิบา อ่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วย ดอนนารุมาอีกโกเห็นไหมอันนี้ก็โหดอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับ อ่ะแล้วก็มีนูโน่เมนเดสด้วย คือยังไงถ้าเราอยากได้กลางกับหลังนะ ผมก็เชียร์เป็น draft TY นะครับ ส่วน draft Flashback เนี่ยผมว่าตัวที่น่าโดนจริงๆเลยนะ ก็มีแค่โดกับเมสซี่นั่นแหละอ่ะดูพลังกันนะ นี่เลยเมสซี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจทำมาขายนะ ทั้งโดทั้งเมสซี่อะแหละ เพราะว่ามันไม่ติด UTY เนาะทุกๆปีหรือรอบก่อนๆเนี่ยจะติด UTY ตลอด รอบนี้ไม่ติด ก็เลยเอามาขายในนี้นะครับง่ายๆ พลังมันก็โหดอยู่แล้วแหละโดเมสซี่อ่ะเนี่ยดูอะเออมันไม่โหดยังไงอะโหดอยู่แล้วเนาะอาโดอาจจะไม่เท้าห้าห้านะ แต่อย่างอื่นก็ดีหมดนะครับเนี่ย วิ่งเกือบร้อยห้าสิบเลยเนี่ยร้อยสี่ห้าร้อยสี่เจ็ดจบสกอร์อะไรก็ดีนะครับ ส่งบอลก็ดีด้วยร่างนี้สภาพร่างกายความคล่องตัวก็มีนะครับ เป็นปีกเนาะ แอล ดับเบิลยู นะร่างนี้มันต้องคล่องอยู่แล้วแล้วก็ work rate สูงต่ำนะครับเนี่ยพลังแฝงก็มาครบๆนะ ติดตัวเป็นรูเล็ตส่วนตัวอื่นผมว่าก็เฉยๆนะ อย่างคาบาคาร้อยสิบหกเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีกุนเด้ UTY แจกฟรีนะ เป็นวาหนึ่งร้อยสิบห้าแจกคู่กับฮาแลนด์ให้เราเลือกหนึ่งตัว ในตัวกิจกรรม UTY นะครับ ถ้าเราทำภารกิจครบ จะสามารถเลือกได้ หนึ่ง ตัวนะ ระหว่างกุนเด้กับฮาแลนด์กุนเด้เป็น UTY เลยนะ ผมคิดว่า ดี พี ดี อาจจะดีกว่าคาบาคานะครับ ส่วนรูเบนดิอาร์เนี่ยฟานไดก็ดีกว่า ร้อยสิบเจ็ด ใน draft เนี่ยกองหลังของ TY นะซาลิบาก็ด้วยซาลิบาก็ดีกว่า ร้อยสิบหก เหมือนกัน เออดังนั้นก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ถ้าเทียบกับฟานไดกับซาลิบานะฟาเบียนเนี่ยถ้าเทียบกับกุลิตกุลิตดีกว่าครับดีกว่าเยอะด้วย เออกุลิตอ่ะมันโหดอยู่แล้วถูกปะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยที่ โอ อาร์ น้อยๆเนี่ยมันก็เฉยๆอะผมว่าเท่าที่ผมกดๆดูแล้วอะนะผมมองว่ายังไงสุ่ม ที วาย ก็น่าจะดีกว่ามีโอกาสออกร้อยสิบเจ็ดมากกว่าด้วยเพราะตัวร้อยสิบเจ็ดมีมากกว่านะอันนี้มีสามตัวเลยเห็นไหมครับ อันนี้มีแค่สองตัวเอง คือถ้าใครอยากได้โดเมสซี่จริงๆแล้วเป็นสายฟรีนะก็ต้องสุ่มอันนี้แหละ เออมันก็ไม่ผิดหรอกที่จะสุ่มนะถ้าเราอยากได้โดเมสซี่จริงๆนะ ส่วนถ้าใครไม่อยากได้นะหรือเป็นสายเติมอะไรเงี้ยผมแนะนำให้สุ่มอันนี้นะ เพราะว่ามีโอกาสออกร้อยสิบเจ็ดมากกว่าอย่างที่บอกมันมีมากกว่าเนาะตัว แล้วก็สามารถไปแลกโดเมสซี่เอาก็ได้อีกทีหนึ่งเนี่ยจากโทเค็น phase สองนะครับโทเค็น phase สองตอนนี้สามารถใช้ตัว flashback ในการแลกได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถแลกตัว flashback ได้ด้วยนี่ด้วยโทเค็น phase สองเก้าร้อยนะครับเป็นโดเมสซี่เห็นไหม คือถ้าใครเป็นสายเติมอ่ะผมว่ามาแลกโดเมสซี่กับตรงนี้ก็ได้ส่วนถ้าสายฟรีอ่ะยาก สายฟรีอาจจะถ้าอยากได้โดเมสซี่จริงๆก็ไปสุ่มโดเมสซี่เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือเพชรแดงก็เริ่มหายากแล้วถูกไหมบางคนอาจจะได้แค่นั่งมองตาปิบๆนะครับ เออจริงๆผมก็เริ่มเป็นแล้วเนี่ยเพชรแดงผมเริ่มหายากแล้วเห็นปะ เออมีตั๋วมีอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะต้องเติมอะไรเงี้ย คือตอนนี้ระบบ draft มันบีบให้เราเติมนะผมคิดว่า จริงๆเกมมันก็แอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ก่อนสายฟรีอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้คือสายฟรีเล่นโคตรยากเลยอะ เอออย่าว่าแต่สายฟรีเลยสายเติมยังอาจจะยากเลยครับบางทีเราอยากได้ตัวที่อยากเล่นใช่ไหมเราเติมไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สุ่มไม่ออกออกแต่ร้อยสิบหกนี้ เออสมมติบางคนอยากได้อะไรอยากได้นูโน่เมนเดสร้อยสิบเจ็ดเนี้ยสุ่มจนการันตีเลยนะเติมเงินอะไรก็แล้ว ดันไม่ออกนะเอาแต่ร้อยสิบหกเนี้ยก็ซวยเหมือนกันนะสายเติม ไม่ใช่ว่าสายฟรีลำบากอย่างเดียวจริงๆสายเติมก็ลำบากขึ้นเหมือนกันนะผมคิดว่าอะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนดวงดีๆแล้วกันเออไอเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันมันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยเนาะระบบ draft นะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูแล้วกันตามที่ผมมีอยู่นะ เออตั๋วกับเพชรแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะผมจะสุ่ม draft ที วาย นะเพราะผมคิดว่า draft ที วาย คุ้มกว่านะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอยากจะสุ่มอะไรจริงๆก็แล้วแต่คนเนาะ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะ ลุยเฮ้ยวอล์กเลยไว้มาถึง กูดิดไปเลยดิอ้าวไม่ใช่อิตาลี ซี บี อินเตอร์ เออบาโตนี่เหรออ๋อร้อยสิบสี่โหมาถึงออกร้อยสิบสี่เลยเว้ย เอาเรื่องนะ ไปต่อ โอเคร้อยเก้า อ่ะเกลือเกลือร้อยเก้าอีกแล้วตัวเดิม ร้อยแปด ร้อยแปดอีกแล้ว เฮ้ย วอล์กเว้ย เนเธอร์แลนด์ โอ้โหนึกว่า ซี เอ็ม โถเอ้ย ดุมฟรีปะเออร้อยสิบสี่ อืมถ้าเป็นเนเธอร์แลนด์แล้ว ซี เอ็ม นะ รู้เรื่องนะ <laughs> ร้อยสิบสอง ร้อยสิบพุยเส้น ร้อยสิบสองเอาหมดแล้ว ใช้เพชรแดงละสามพัน โอเค เกลือ ไปกันต่อ เกลือ หมดยางเพชร ยังไม่หมดอ่ะอีกทีนึง โอเค เกลือมี FC point เหลืออยู่อ่ะ อีกสองร้อยป่ะ โอเค เกลือสุดด้ามนะครับผม มาดูอัปเดตในตัวกิจกรรมกันหน่อยนะครับ ที โอ ที วาย ก็จะมีบทกองหลังเปิดมาให้เราเล่นกันนะ วิธีเล่นก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือให้เราเนี่ยเล่นตรงนี้นะ รับกล่องของขวัญนะครับ เล่น skill game อะไรพวกเนี้ย หรือว่าแมตช์กับบอทนะครับ เพื่อที่เก็บสะสมโทเค็น ที โอ ที วาย นะ แล้วก็เอาโทเค็น ที โอ ที วาย เนี่ยมาเปิดตรงนี้นะ ซึ่งมันจะมีให้เราเปิดทีละหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะสุ่มของเนี่ย ไล่เป็น step นะ step แรกจะ drop อันล่างสุดก่อนนะครับ ถ้าเราสุ่มทีละหนึ่งเนี่ย ส่วนถ้าเรากดข้างล่างทีเดียวเนี่ย มันจะรับทั้งหมดได้เลยนะ แล้วก็ใช้โทเค็นน้อยกว่าด้วยนะครับเนี่ยใช้แค่พันสองร้อยเองมาลดให้เรานะ ถ้าเรากดทีละหนึ่งเนี่ยมันจะต้องกดทั้งหมด สิบหก ครั้ง แล้วก็กดทีละหนึ่งร้อยนะครับรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งพันหกร้อย โทเค็นที่เราจะต้องเสีย แต่ว่าถ้าเรากดข้างล่างเนี่ยมันจะเสียแค่ หนึ่งพันสองร้อย นะ คือมันประหยัดไปได้ สี่ร้อย เลยนะครับ ดังนั้นกดข้างล่างทีเดียวเนี่ยจะคุ้มกว่านะ ก็เท่านี้เลยนะสำหรับกิจกรรม ที โอ ที วาย นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ น่าเบื่อเนาะตอนนี้กิจกรรมมันไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำอ่ะ ผมว่า คืออย่างมากตอนนี้คือเราก็กด rank อะครับ เออพอกด rank เสร็จปุ๊บสู้ไม่ได้ก็ต้องเสริมทีม จะเสริมทีมก็อ้าวไม่มีให้เสริมอีก ต้องสุ่ม draft อีก พอสุ่ม draft ไม่ออกก็ต้องเติมเงินอีก <laughs> คือตอนนี้มันวนเวียนวน loop อะผมว่ามันโคตรน่าเบื่อเลยตอนนี้เกมอะ คือไม่รู้เขาจะปรับปรุงพัฒนาอะไรขึ้นหรือเปล่านะ หรือแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับ ให้มันเล่นแบบไม่น่าเบื่อขนาดนี้นะ คือตอนนี้หลาย ๆ คนก็เลิกเล่นกันไปผมก็เข้าใจนะ เกมมันน่าเบื่อจริง ๆ นะครับ ผมยังว่าน่าเบื่อเลย เออ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมทำอะนอกจากการสุ่ม draft ก็กด rank ซึ่งคนเรามันไม่สามารถสุ่ม draft ได้ทุกวันหรอก เพชรแดงต้องหมด FC Point ต้องหมดอยู่แล้วถูกปะหรือใครเติมแบบไม่มี limit เลยก็อันนั้นก็แล้วแต่คนไป เออเขาอาจจะสุ่มได้ทุกวันนะนั่นก็แล้วแต่คน แต่มันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่สามารถทำแบบนั้นได้เนาะ ผมว่ากิจกรรม ที โอ ที วาย ปีนี้เป็น ที โอ ที วาย ที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ ผมเล่นเกมนี้มา สี่ห้า ปีเนี่ย ปีนี้แย่ที่สุดจริงๆนะครับ ที โอ ที วาย หลายๆคนไม่รู้จะคิดเหมือนผมไหมนะ แต่ผมคิดแบบนี้จริงๆนะตอนเนี้ย คือถ้าเขาไม่ปรับปรุงแก้ไขอะไรนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานอะ เกมมันน่าจะตายแน่นอนนะครับ คนเล่นจะหนีหมดอะเชื่อผมอาจจะไปเล่นเกมอื่น อาจจะไปเล่นค่ายอื่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มแล้วนะ เออหลาย ๆ คนก็เริ่มหายหายไปเลิกเลิกเล่นกันไปแล้วนะครับ ยังไงก็รอดูแล้วกัน ผมก็หวังว่า อี เอ เขาจะรู้ตัวเร็วๆนะ ว่าทำแบบนี้มันอาจจะไม่ work นะครับ ยังไงเขามีข้อมูลอยู่แล้วแหละ ถ้าคนเล่นหายไปเยอะ อี เอ น่าจะรู้แหละผมว่า ก็รอดูแล้วกันผมรักเกมนี้มากเลยนะ ผมทำคอนเทนต์มาตั้งหลายปีแล้วเนาะ ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ หวังว่าจะปรับปรุงแก้ไขเนาะ อี เอ ขอร้องเลยนะ ในวันนี้ก็มีอัปเดตศูนย์วังเข้ามาด้วยนะ ก็นี่เลยแมตช์สำคัญใหม่เนาะสี่คู่นี้เลยนะครับ เหมือนเดิมเล่นเก็บสะสมโทเค็นศูนย์ฟุตบอล แล้วก็มาแลกรับตัว ที โอ ที ดับเบิลยู นะครับ ตัว ที โอ ที ดับเบิลยู มีตัวอะไรมาบ้างล่ะ ก็กดดูได้เลยนะเนี่ย ตามนี้เลยเนาะ นีมาโก้ ชลอตเตอร์เบก กุนย่านะครับ อ่ะที่ยิงใส่อาร์เซนอลเนาะ แล้วท่าเต้นโคตรสะเดานะครับ นั่นแหละ อ่ะแล้วก็ตัวอื่นเนาะ ตามนี้เลย ก็ไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้เลย อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ในเกม คืออัปเดตแม่งน้อยมากนะครับ ตอนนี้มีแค่ draft อะอ่ะ แล้วก็ ที วาย กองหลังอะไรที่อ่ะ อัปเดตมาเนาะ ต่อเวลาพิเศษไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะ เออที่ผมไม่ได้พูดถึงก็เพราะอย่างนี้แหละ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกัน มันก็น่าจะมีรายละเอียดกิจกรรมใหม่อะไรในเดือนหน้ามานะครับ เดี๋ยวไงผมก็จะทยอยทยอยทำคลิปแล้วก็ลงให้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีกำลังใจในการเล่นสักเท่าไหร่นะ เออ เกมก็น่าเบื่อ คนดูก็น้อยลงนะครับ ช่วงนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงทำอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะ คือผมไม่เลิกเล่นแน่นอนนะ เออ ใครที่กังวลว่าผมจะเลิกเล่นไม่ต้องกลัวนะ ผมจะไม่เลิกเล่นแล้วก็ไม่เลิกอัปเดตด้วยนะ กิจกรรมนะ ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนั่นแหละ ยังไงผมก็รักเกมนี้มากอย่างที่ผมบอกเนาะ ผมทำคอนเทนต์มานานเกมนี้ยังไงก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ทุกคนคิดว่าเกมตอนนี้เป็นยังไงนะ ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์นั้นได้นะครับ หรือใครอยากจะคอมเมนต์ให้ผมทำคอนเทนต์อะไร หรือปรับปรุงแก้ไขอะไรเกี่ยวกับคลิปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย